ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็อยู่เกม ไอศครีมภาคสองนะ จากคลิปที่แล้วนะที่ผมเล่นไป อ่าระดับปานกลางนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นในระดับ hard นะ ระดับยากนั่นแหละ อ่า ซึ่ง อ่าตามตาม step ของช่องเรานะคือการเล่นให้ผ่านนะ ในระดับที่มันยากกว่าเดิมนะ โอเค โอเค ดูเนื้อเรื่องหน่อยนะ ก็แนะนำนะ <laughs> เก็บอ่าผ้าห่มนะ โอเค เปิดหน้าต่าง แต่ผมขออ่าขอผ่านนะ ไอฉาก cutscene เนี่ย โอเค แล้วก็ step เดิมนะ
I'm going to kill some kids today.
แบบ เร็วๆเราจะเล่นแบบเร็วๆอ่าไอ้อ้วนโดนบูลลี่นะ โอเคนะ ผมขอผ่านไอฉากที่มันให้ดูนะ รีบๆนะ โอเคหยิบมาไอ้ป้าเอ้ย จะปิดทำไมวะนะ โอเค อุ้ย นี่แน่ โอเค ไอ้ฆาตกรชั่ว แล้วก็เอาไปตัดตรงนี้นะ ได้อยู่ เอายาบ้ามานะ สามเม็ด แล้วก็ไปที่สุสานนะ
Jay,
โอเค
help out of here, please.
เล่นแบบเซียน แต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะ มันอยู่ตรงไหนวะน่า ผมกลัวเด็กกลัวแบบเดินไปชนกับมันอะ มันเป็นฉาก jump scare อะไม่ชอบ ตกใจ ฮัลโหล เจ้าฆาตกรตุยตูเด็ก มันอยู่ไหนกันนะ ตรงนี้เปล่า โอเค เราดูมันก่อนนะ มันอยู่ตรงไหน อืม โอ้ โอเค มาเจอเราแล้วนะท่านผู้ชม ร้อยมันไปไอ้นั่นก่อน วางไฟแช็กนะ วางยังวะ นี่ไง โอเค
Jay,
ต่อไปไป
help me out of here.
ที่โรงรถนะ สเต็ปเดิม
Jay, help me out of here, please.
อ่า ให้หา อืม เขาเรียกว่าอะไรวะ คล้ายๆแฉลงอะ แล้วก็น้ำยารัก ไอ้ไอ้ห่านี่วิ่งตาม นี่แน่ โอเค มีเปล่า ไม่มี บ้านะทำไมฉันหาไม่เจอล่ะทีนี้ อื้อหือก็ไล่ตามเหมือนเดิม สตันสิบวินะ จำไว้ แย่จริงเลยแบบนี้ มันอยู่ตรงไหนวะน่าขี้เกียจหามากเลย คือแบบโคตรเยอะ โอเค โดนแขนก็เอา อ่า ไม่มีหาเลยเลยเลย ไม่อยู่ตรงไหนวะน่าเดี๋ยวนะ โอ้ น้ำยารักนะ ดูมันก่อน ไป โอเค เจ็บอะดี ต่อไปให้หา คล้ายๆแฉลง แต่ไม่รู้ว่าอะไร คนเล่นโง่นะ <laughs> โอเค มันอยู่ตรงไหนวะน่ะ เดี๋ยวนะ เอามาก่อนตุ๊กตา เอาเข่ายูนิคอร์นแทงตาเลย เดี๋ยวดูมันก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ อยู่นี่ เจ้าบ้านี่ โอเค อยู่ในนี้นะ มา ฟาดหน้า โอเค ไปนะ ต่อไปเนี่ย ไปที่สวนสนุก
What will the ice cream maker want from me?
นะ โอเค เอาน้ำยารักมา แล้วก็ไปคุยขยะ หาเศษอาหารเหมือนเดิมนะ เคยฟังปะไอเพลงนั้นอ่ะ <laughs> คุยขยะหาเศษอาหารน่ะ กินทุกวันประทังชีวา น่า น่าจะเคยฟังนะ แน่ แล้วทีนี้ไม่ได้ยิน ไอ้บ้าเอ้ย มันอยู่ไกลนะ ก็เลยไม่ได้ยินนะ เราจะคุยขยะหาเศษอาหาร ไม่มีอะไร ตรงนี้น่าจะมีปะ แต่ตรงเนี้ย คุยขยะช้ามากเลย นี่ไง ไม่รู้นะใครเอามาทิ้ง แล้วคือมีแค่บัตรเดียวด้วยไง โอเค นี่คือฐานทัพลับของฉันเองอะเฮ้ย โอเค เอาน้ำยารักมานะ
Welcome to the secret lair.
ดูบทอ่า บทสนทนาหน่อยนะ
I am the king.
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
รอยพูดไปนะ โอเค
Super cool.
อีกรอบหนึ่งนะ มันจะเปลี่ยน
Uh,
อ่าเป็นการเปลี่ยนของนะ
sure. I could do something with this.
อันนี้เราได้เป็นทางด้าน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ
What will the ice cream maker want from me?
กุญแจ ของไอ้ไอ้โบสถ์อะ ที่มันอยู่ในโบสถ์อะ ตอนจบอะ โอเคนะ เดี๋ยวรอ อ่า ไม่ ไม่ใช่รอดิ รอให้มันมานะ ตรงนี้นะ สตันตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเอาอาหารหมานะ เฮ้ย ไม่ใช่หมาดิ เขาเรียกว่าอาหารแมว ไอ้บ้าเอ้ย โอเคมา ไปจากจากที่หน้านะ สตันไปอีกสิบวิ แล้วก็เดินไปฝั่งโน้นเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมดห้าวิ หรือเปล่าไม่รู้ ห้าหกวินี่แหละนะ ขึ้นไปก็ใช้เวลาอีกสามวินะ ไม่สามหรอก พูดมั่วไปเอง เอ้ย ไม่ได้มั่วดิ เขาเรียกว่าเป็นการคำนวณไง เออ เนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินมาเจอเราแล้วนะ ก็มารอสตันหน้ามันอีก เอ้า ไม่เจอนี่หว่า ไม่เป็นไรนะ วิ่งปะ ไม่วิ่งด้วยไอ้นี่ นี่ แล้วทีนี้มาถูก
What will the ice cream maker want from me?
เดี๋ยวเดี๋ยว โดน เดี๋ยวโดน เอามาอาหารหมา เอ้ย ไม่ใช่หมาดิ แมว เออ โอเค เดินอ้อมฝั่งนี้ไปนะ มันจะ อ่า ปิดวิสัยทัศน์ของไอ้ฆาตกรโรคจิตคนนี้นะ ต่อไปเนี่ย ไปเอาที่แขวนเสื้อนะ ห้องคนแก่นะ ไอ้ห้องเนี้ย แล้วก็ไปด้านบนนะ อันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันทำได้ไงนะ การเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยในการโหนเหมือนสลิงอ่ะ ก็คือตรงนี้เป็นสายไฟด้วยไง แต่ก็ได้เข้าใจได้นะ เพราะว่าเป็น เป็นเด็กไง เออ น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่ โอเค ทางลับของช่างประปา ในเบนเทนอ่ะ <laughs> ดูเหมือนกันนะ โอเค ถ้ามีปืนเนี่ยจะดีมากนะ เอ่อ โอเค ปลดตรงนี้นะ แล้วก็ไป ไอ ไม่น่ามานะ มาหยิบไอ้นี่ก่อน โอเค ไอไอหม้อเนี่ยมันมันไม่สามารถโยนใส่หน้าฆาตกรได้หรือเปล่าเนี่ยมันหนักนะ เพราะว่าผมลองแล้วนะไม่ไม่ได้เลย หรือว่าทำไม่เป็นก็ไม่รู้ โอเค ฐานทัพของช่างประปาก็ได้เป็นทางด้านอาวุธหม้อไฟมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่หม้อไฟดิเขาเรียกว่าปฏิกรณ์พลังงานอ่า อินปริสโต ออร์แกนิกอะไรไม่รู้โอเคมา มาทางนี้เจ้าฆาตกรชั่ว ต้องใช้เสียงสองกันบ้างนะ มีเสียงหนึ่งก็ต้องมีเสียงสอง ได้ไปแล้วนะโอเค โอ เค นะ
What will the ice cream maker want from me?
เอ่ออาหารกระป๋องมาแล้วก็ไปทางด้านสุสานนะ
Jay,
โอเค
help me out of here, please!
โอ้ยอุ้ย กำลังหาวนอนเลย กำลังง่วง ไอ้บ้าเนี่ยไอ้บ้าดิไม่ใช่หม้อเออ แกทำให้ฉันดูแย่นะเจ้าหมาโง่เอ้ย เอาที่ขีดไฟแช็กมานะ ไอ้ที่ขีดไฟเรียกแบบนี้ก็ได้เรียกอะไรของกูเนี่ย ปลาเข้าหน้าโอเค เอาแมวมานะ ดูหน้าแมวดิ
What will the ice cream maker want?
หน้ามันผมนะโคตรน่ารักเลยโอ้โห การชมตัวเองด้วยเขินจังเลย โอเคนะแล้วก็เข้าไปทางด้านไอ้ห้องนั้นนะ พยายามอย่าเปิดแล้วก็วิ่งเข้าไปนะไอ้ห้องนั้นน่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอหาที่โยนใส่หน้าก่อนนี่ไง แมวเนี่ยมันจะเดินตามเราอยู่นะ มา ไอ้ฆาตกรชั่วแกต้องมาโดนฉันปาของใส่หน้าสักหน่อย ไปโอเคสตันสิบวินะเก็บมา ไม่ทันนะ ไม่ทันดิไม่ทันได้ไง โอเค มาอีกรอบ โอเค เสียดายนะไอ้ภาคนี้มันไม่มีปืนนะ
What will the ice cream maker want?
แย่เหมือนกัน ว่ะ อันนี้ฉากอ่าฉาก ฉากที่มันมีอยู่แล้วนะเป็นฉากเนื้อเรื่องนะ
Why are you crying, little boy?
แน่นอนนะ
Yes,
สไตล์ช่อง ผม
it's true.
ตัดแบบละครไทย โอเค มา ขอปาของใส่หน้าหน่อยนะคุณฆาตกรนะเออเฮ้ยมีอะเฮ้ยบ้างนะ เอ้ยว่าแต่มันอยู่ไหนวะน่ะ ก็คือไม่มาด้วยนะ ไอ้บ้านี่ โอ้ ไป โอ้ย โคตรง่วงเลย เอ้ย ไม่ทันนะเนี่ย มาวิ่งหน่อย มาวิ่งหน่อย ออกกำลังกายไง ป้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ มาปะ ไม่มานะ แล้วก็มาเหมือนเดิม ไป รีบๆนะ เราเนี่ยมันเซียนอยู่แล้ว เซียนอนาจารไม่ใช่นะ แล้วก็ไป ไป โอเค หยิบมานะ เหมือนเดิม ไป อ่า เอาไปติดตั้งนะ แล้วก็เอาไฟแช็กต่อ เรานี่มันเซียนอนาจารอยู่แล้วนะ เซียนลามก เราเป็นจิรายะ โอเค ไป ไปจุดนะ มาไหมนะ แย่ละ โอเค มาจู้กันหน่อยนะพ่อหนุ่ม จะได้มีกล้ามขาเป็นมัดๆน่ะ เฮ้ย โอ เคมา
What will the ice cream maker want from me?
ขอโยนใส่หน้าดิ หมั่นไส้ว่ะ อุ้ย กดไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็ไปไม่ได้ด้วยนะ โอ้เชี่ยมากเลย มาตันประตู มา อีก อีกรอบหนึ่ง ถ้า ถ้าผมเป็น อ่า ไอเด็กคนนั้นนะ ผมไม่เอานะ ของ อ่า โยนใส่หน้าเนี่ย ไม่เอา ผมหาไม้ละ อืม โอเค ได้กุญแจมาแล้วนะ เป็นอันเสร็จสิ้นการทำภารกิจของเรา มาปะเนี่ย โอ้โห ผมว่าไม่มาว่ะ สไตล์ของช่องเราคืออะไรครับทุกคน มันคือการตาย รอตั้งนาน ไม่มาสักที โอ้โถ นี่ไง เอาไป อย่าเอาปืนยิงหน้ามาเลยนะ กว่าจะเข้ามาปะโถ เรียกตั้งนาน
Jane, help
ถ้าคุณยายเนี่ยเข้ามานานแล้วนะ มาแค่นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับบทยากที่ผมเล่นนะ บึนบืน
No, I can't.
โอเค โดดมาทับชัดซี่
If I jump with the fan running, I will hurt myself.
ได้โดดไม่ได้นะ รอไปเล่นภาคสามต่อ เราต้องมีการตามเนื้อเรื่องกันบ้างนะ ไม่ใช่หรอกนะผมดูเนื้อเรื่อง
Charlie! Charlie!
แค่ครั้งเดียวนะ
That's Liz, your sister!
แล้วก็
Yes, it's her. How'd it get in there?
ก็ก็กดข้ามไปเลยนะ
I don't understand how it could happen. <gasps> Wait!
ไม่เน้นดูนะเนื้อเรื่องผมเน้นแค่การเล่นนะ
Liz! Hey! Screw this.
อย่างเช่นเกมคุณจายเงี้ย ก็ไม่ดูนะเนื้อเรื่อง โอเคนะ คลิปนี้เนี่ยก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวคามุยไปก่อนนะ ขอคามุยก่อนบ๊ายบาย